การวาดการวาดกราฟโดเมนกับ range ตัวนี้นะครับในการหาโดเมนกับ range จากการวาดกราฟบ้าง หลัง <coughs> จากจะหาจากโจทย์แล้วคราวนี้เรามาดูกัน ครับตัวนี้อย่างเช่นกราฟอันแรกคือกราฟเส้นตรงกราฟเส้นตรงก็คือ y กับ x เนี่ยกำลังจะเป็นเอ่ยเท่ากันนะครับตัวนี้เท่ากัน ครูบอกว่าโจทย์ว่า r เท่ากับความสัมพันธ์ x y โดยที่ y ลบ สาม x ลบ สี่ เท่ากับศูนย์ เวลาวาดกราฟเนี่ยก็คือว่า เราต้อง ย้ายข้างให้เป็น y เท่ากับคล้ายๆฟอร์มเนี้ย คล้ายๆฟอร์มเนี้ยตัวนี้คล้ายๆฟอร์มตัวนี้ครับตัวนี้ นะ ก็จากโจทย์ตัวนี้ก็คือ y ตัวนี้นะครับจากโจทย์นี่ y เท่ากับ เอ่อ ย้ายข้างไปก็กลายเป็น สาม x บวกสี่ ครับตัวนี้จากโจทย์ตัวนี้นะครับตัวนี้ นักเรียนย้ายข้างไป y ย้ายมา a ลบ สาม x ก็กลายเป็น สาม x ลบ สี่ กลายเป็นบวกสี่ ทำไมถึงต้องย้ายข้างเดี๋ยวมันจะมีตอนที่เป็นกราฟอสมการเนี่ย มันจะแรงเงาง่ายนิดนึงนะครับตัวนี้อ่ะอันนี้เป็นกราฟสมการก่อนนะครับตัวนี้พอเสร็จแล้วเราก็วาดง่ายๆเลยแล้วก็วาดสองแกน ตัวนี้สองแกน ก็มีแกน x กับแกน y อันนี้วาดคร่าวๆนะครับตัวนี้วาดคร่าวๆตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็วิธีการของกราฟเส้นตรงคือสมมุติจุดตัดสองจุด เอาข้างล่างแล้วกันนะตัวนี้นะครับตัวนี้ข้างล่าง จุดตัดสองจุดนะครับก็โดยการที่เราสมมุติ x เป็นศูนย์นะครับ x เป็นศูนย์ x เป็นศูนย์ ถ้า x เป็นศูนย์ปุ๊บ y ก็ได้เลขอะไรเลยนักเรียนดูจากตรงนี้นะครับสมการนี้ อันนี้ ถ้า x เป็นศูนย์ y ก็จะได้เลขอะไรครับตัวนี้ y ได้เลขสี่อ่า เราก็ได้พิกัดมาแล้วหนึ่งจุด x ศูนย์ y สี่ คราวนี้มาอีกจุดหนึ่งตัวนี้อีกจุดหนึ่งตัวนี้ ก็คือเราขอแค่สองจุดพอเส้นตรง ให้ y เป็นศูนย์บ้างนะครับ ถ้า y เป็นศูนย์ปุ๊บอ่านะครับพอ y เป็นศูนย์นักเรียนดูจากสมการนะตรงนี้ถ้าเป็นศูนย์ปุ๊บ แล้วก็ย้ายข้างหน่อย พอ y เป็นศูนย์ x ก็จะได้เลขอะไรครับตรงนี้ย้ายข้างอันนี้เรามองในใจก็คือว่ากลายเป็น ลบ สี่ ส่วนด้วย สามนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น x จะเท่ากับอะไรจากบวกกลายเป็นลบจากคูณย้ายลงมาเป็นไงหาร ก็มีจุดตัดแค่สองจุดพอแล้วครับเส้นตรงเราขอแค่สองจุดพอตัวนี้สองจุดพอ เราก็มาลองวาดกราฟมาดู ตัวนี้ x เป็นศูนย์ก็คือแกนเนี้ยแกนเนี้ยแกน y x เป็นศูนย์ y เป็นสี่ ก็คือประมาณนี้ ตัวนี้ตัวนี้ครับ ตัวนี้ x ศูนย์ y สี่ โอเคตัวนี้นะครับอีกจุดหนึ่งก็คือ y เป็นศูนย์แต่ x เป็นอะไรลบสี่ส่วนสามเราก็กะเอาตัวนี้ ประมาณนี้ตัวนี้ x เป็น a y เป็นศูนย์แต่ x เป็นลบ สี่ส่วนสาม อ่าสองจุดพอนะครับ x ศูนย์ y สี่ x เป็นลบสี่แล้วก็ y เป็นอะไรศูนย์ เราก็ลากเส้นเชื่อม ลากเส้นเชื่อมเลยนะครับตรงนี้ลากเส้นเชื่อมสองจุด เราอยู่แล้วว่ากราฟเส้นตรงแล้วคือลากการตรงคือยาวไปไม่สิ้นสุด นะตรงนี้ ยาวไปเลยเส้นตรงนักเรียนโดยเส้นตรงนะครับตรงนี้ พอเสร็จคราวนี้เราก็ต้องจำว่าเราจะหาโดเมนกับอะไรเอ่ย range จากความสัมพันธ์ R ตัวนี้เพราะนั้นก็คือการดูง่ายๆคือ โดเมนก็หมายความค่าอะไรเอ่ยค่า x หมายความว่าดูลองลองดูนักเรียนลองดูกราฟสังเกตจากกราฟนะครับตัวนี้ กราฟเนี่ย ให้ลากจากแกน x ขึ้นไปนะครับลากจากแกน x ขึ้นไปตัวนี้ลากจากแกน x ขึ้นไป ตรงนี้ลากจากแกน x ลากจากแกน x ขึ้นไป ถ้ากราฟลากจากแกน x ขึ้นไปเนี่ย แกน x ขึ้นไป เจอกราฟถ้าเจอกราฟนะครับเรียกว่าเจอกราฟเนี่ยอันนี้คือฝั่งบวก อันนี้คือฝั่งอะไรฝั่งลบ ฝั่งลบ ไม่ว่าจะลากข้างบนข้างล่างแล้วแต่ ถ้าเจอตัวกราฟเนี่ยแสดงว่ามีโดเมนนะครับมีโดเมน ตัวนี้ เห็นไหมเอ่ยตัวนี้ ทำให้นักเรียนตรงนี้ก็คือว่าถ้าเราหาค่าโดเมนคือให้ลากจากแกน x ขึ้นไปเนี่ยถ้าเจอตัวกราฟเนี่ยเจอทั้งซ้ายทั้งขวาเลยแสดงว่าโดเมนของมันก็เป็นไงเอ่ยมีทั้งซ้ายทั้งขวาพูดง่ายคือมีทั้งค่าบวกและค่าอะไรค่าลบเพราะนั้นเราก็จะตอบโดเมนได้แล้วว่า โดเมนนะตัวนี้โดเมน โดเมน โดเมนก็จะตอบเลยเจอทั้งซ้ายทั้งขวาก็ตอบเลยตัวนี้ตอบ R ตอบ R ตอบจำนวนจริงทุกจำนวนเลย คราวนี้มาดูของ range บ้าง range กราฟเราคือสีม่วงนะครับตัวนี้สีม่วง ตัวนี้สีม่วง range ก็เหมือนกันลากจากช่วงบวกกันไปก่อนตัวนี้ ช่วงบวกก็เจอกราฟลากไปยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเจอหมดเลยเนี่ยลากไปยังไงก็เจอหมดเจอหมดเจอหมด ข้างล่างก็เจอไหม เจอไหม ข้างล่างก็เจอ ถ้าเจออย่างนี้แสดงว่ากราฟเป็นอะไรตัวนี้กราฟก็เป็นอะไรเอ่ยเป็น เขาไม่เรียกว่ามีทั้งข้างบนและข้างล่างกราฟก็จะตอบเลยตอบ R นี่ R ตอบ R ครับตอบ R โอเคนะครับตัวนี้แต่ว่าแต่ตอนทำจริงๆเนี่ยเราไม่ต้องไปลากอย่างนี้นะครับก็คือลากแบบลากแบบ ลากหลังๆคือลากในใจดูครับลากในใจเจอทั้งข้างบนเจอข้างล่างเจอซ้ายเจอขวาก็ตอบไปเลยเอ่ย R นะครับตัวนี้อ่าคราวนี้นักเรียนลองดูใหม่สักข้อหนึ่งตัวนี้อันสักข้อหนึ่ง ตัวนี้ R เท่ากับ ความสัมพันธ์ x y อ่าตัวนี้ x y นะครับตัวนี้ x y โดยที่ y เท่ากับ เอ่อ สอง x ลบหก ตัวนี้ พอเห็นโจทย์ปุ๊บขั้นแรกเราก็เป็นไงเอ่ย กันเนี่ย เช็คดูก่อนนะครับเช็คดูก่อนว่าเนี่ยไอตัว y อยู่ซ้ายยังไอตัวพวก x ต่างๆเนี่ยอยู่ขวายังถ้าอยู่แล้วเราก็เริ่มดำเนินการได้เลยแกนมีสองแกนเหมือนเดิมแกนมีสองแกนเหมือนเดิมคือแกน x กับแกนอะไรเอ่ย y x กับ y x กับ y x กับ y นะครับตัวนี้ x กับ y นี่ x กับ y ไว้ใหญ่หน่อยแล้วกันตอนนี้ x กับ y เหมือนเดิม ก็คือโอเคปุ๊บแล้วก็เป็นไงสมมุติ x ศูนย์ก่อน ถ้า x เป็นศูนย์ y ก็จะเป็นเลข x ศูนย์ปุ๊บ y ก็เหลือเลขอะไรเอ่ยลบหก จุดที่หนึ่ง แต่ถ้าเกิด y เป็นศูนย์นักเรียนลองคิดในใจถ้าเกิด y เป็นศูนย์ปุ๊บอ่าลองย้ายข้างในใจ ถ้า y เป็นศูนย์ปุ๊บก็จะกลายเป็นเลข ลบหกย้ายไปเป็นเลขหก จากสองจากคูณย้ายไปเลยหาร x ก็จะได้ เท่าไหร่เอ่ยตัวนี้ สามนะครับ เห็นครับ y เป็นศูนย์ x เป็นสามอ้าวได้สองจุด ก็พอแล้วตัวนี้พอแล้ว x ศูนย์นะ x ศูนย์ x ศูนย์ y ลบหกอยู่ข้างล่าง ประมาณนี้ x ศูนย์ y ลบหก x ศูนย์ y ลบหก ต่อไป y ศูนย์ x เป็นสาม ก็คือตอนสอบเราไม่ได้เอาความสวยนะครับเราเอาความถูกต้อง x เป็นสามแต่ y เป็นอะไรศูนย์ ลากเส้นเชื่อม อืมตรงนี้นะครับตรงนี้ พอลากเสร็จแล้วปุ๊บอันนี้คือกราฟเส้นตรงในยาวไม่สิ้นสุดนะครับคุณลากไม่ตรง เราก็ลองลากเขาเรียกว่าอะไรหาโดเมนกันนี้คือเป็นไงเอ่ยเราก็ลองดูซิว่า ขวาเจอกราฟไหมเจอกราฟไหมเนี่ยเจอกราฟไหมตัวนี้เจอกราฟไหมเจอกราฟไหม เจอไหมขวาก็เจอซ้ายก็เจอของ x นะครับรวมถึง x อยู่เพราะฉะนั้นโดเมนเราก็ตอบอะไรเอ่ย โดเมนก็ตอบ โดเมนก็ตอบเลยตัวนี้โดเมนก็ตอบ R เลนเลนดูกับอะไรเอ่ยดูแกน y ดูข้างล่างข้างบนข้างบนก็เจอข้างล่างก็เป็นไงเอ่ยเจอ เลนก็ตอบไปเลย R นะครับแค่นี้